สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมา cast GTA San Andreas นะครับ โดยการใช้mod The Flash นะครับ วิ่งหนีตำรวจครับ โอเค ผมจะเริ่มใส่สูตรติดดาวมาเลยนะครับ 6 ดาวครับ ติด6ดาว โอเคครับ มาแล้วครับ สูตรติด6ดาวนะครับ โอเคตอนนี้ผมก็จะใส่เลือดเต็มนะครับ แล้วก็ปรับให้ตัวเราสามารถกินกระโดดสูงก็หยิบได้นะครับ แล้วก็เป็น Super Strength นะครับ ก็จะแข็งแกร่งมากๆนะครับ เอาล่ะ ก็จะเปิด power หน่อย เดี๋ยวนะครับ แล้วก็จะเปิด power ด้วยเฮ้ยโทษทีครับ กดผิด โทษทีนะครับ กดผิด โอเคครับ ตอนนี้ก็จะเปิดพลังแล้วครับ นี่ครับ มาละ ตอนเริ่มใหม่ๆ พลังยังจะน้อยอยู่ แล้วพอเล่นไปเรื่อยๆ มันก็จะเริ่มเยอะ ต่อยตำรวจ ต่อยทีแล้วครับ ไม่ครับ ต่อยแรงครับ พอเปิด Super Strength แล้วครับ นี่ ต่อยรถก็กระเด็นครับ นี่ครับ กระเด็นครับ แต่ว่ากระเด็นไม่ค่อยไกลสักเท่าไหร่ เอาละเดี๋ยวผมจะไป mark จุดมุ่งหมายนะครับ ซึ่งที่ผมก็จะไป เอาละจุดมุ่งหมายของเราเส้นชัยอยู่ตรงนี้ครับ ภารกิจของเราคือหนีตำรวจไปถึงตรงนั้นให้ได้นะเดี๋ยวผมก็จะเริ่มแล้วครับ นี่ครับ skill มันก็จะมีหลายตัวนะครับ นี่ผมลืมบอก นี่ครับ ประมาณ 5-6 ตัวครับ แต่ว่าผมชอบตัวนี้มากที่สุดนะครับ นี่ตัวเนี้ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโหมด slow นะครับ โหมดช้าลง สิ่งแวดล้อมรอบตัวก็จะช้าลง แต่เราก็ยังเร็ว แต่เราก็จะเร็วนะครับ เร็วกว่าคนอื่นละ เอาละ อันนี้ผมผิดโหมดละ ผมจะรีบชิ่งแล้วนะครับ ละ รีบชิ่งละ 1 2 3 ไป โอ้โห ร้อยครับ เร็วมาก ถ้าสมมุติชนอะไรมันก็จะกระโดดสูงอย่างนี้แหละครับ เนี่ย วิ่งไปก็ได้ นี่ครับ หายไปดาวเลยละออกมาอีกแล้วครับ ยังไงดีครับ ชิ่งเลยครับ จังหวะนี้ เอาละ เดี๋ยวผมใส่โปรนี้แป๊บนึง โปรอาวุธนะครับ เดี๋ยวผมจะดูให้ดูว่ามันอึดขนาดไหนตอนนี้ นี่ครับ โอ้ย สงสัยโปรยังไม่เข้า ข้ามไปก่อนก็แล้วกันครับ ค่อยว่ากันละผมวิ่งต่อแล้วนะ ผมวิ่งต่อแล้วนะ ว้า ไม่ค่อยไปเลย เอาละไปต่อวิ่ง เวลาวิ่งในภูเขามันชอบเป็นอย่างนี้แหละฮะ โอ้ย มันชอบชนแล้วก็มาเด้งแบบเมื่อกี้ เอาละทางนี้น่าจะได้ฮะ โอ้ยชนอีกแล้ว ไม่เป็นไรไปทางนี้แหละครับก็รอกันสักครู่นะครับ มันก็จะเด้งอยู่อย่างนี้แหละ เพราะมันชนครับหมายของเราคือตรงนู้นต้องไปให้ถึงครับ ว่าเราจะลงน้ำก่อนครับ ก็พิสูจน์ให้ดูว่า The Flash สามารถ วิ่งในน้ำได้นะ เอาละ โอ้ The Flash โอ้โห โอ้มีการ The Flash อะไรบางอย่างนะครับ นี่ครับแฟลชครับหลับในครับ เอาละตอนนี้ The Flash เบื่อกันนะครับ The Flash เบื่อการวิ่งบนบกครับวิ่งในน้ำแทนครับ ว้าอย่างรวดเร็วครับ ตอนนี้ The Flash แล้วนะครับก็จะ กระโดดแล้วล่ะครับกระโดดครับพุชอ้าว ลืมเปิดมอดนะครับ เนาะ โอเคครับมอดมาแล้วครับ โอ้ย เอาใหม่เอาใหม่ใหม่แล้วครับ อ๋อปึ๊บนี่ครับเรียบร้อยมาแล้วครับ เอาละ แล้วก็ในมอดนี้นะครับ นี่ครับ นี่โอ้ยไม่ใช่มอดนี้นะครับโทษที นี่ครับ เดี๋ยวนะ ขอเวลาแป๊บนึงครับ โอเคน่าจะใช่แล้วล่ะครับ อ้าวยังไม่ใช่ เดี๋ยวนะครับ ขอปรับอะไรแป๊บนึง เอ๊ โอ้ยช่างมันเถอะ ไปเลยก็แล้วกันครับไปก็ได้ ว่าจะบินให้ดูอันนี้ถ้าจะกดตีลังกาก็ นี่ครับ ไต่ได้ด้วยครับ ก็ อ๋อมันบั๊กนิดนึงครับ สามารถกระโดดตีลังกาได้นะครับ โย่นี่ครับกดเพียงกด W กับชิปนะครับโอเคครับไปต่อเลยก็แล้วกัน ละไปเลย ผมว่าจะบินไปครับแต่ว่า มัน ผิดพลาดนิดหน่อยครับ แต่ยังบินไม่ได้ อันนี้กระโดดสูงครับ โอเคครับ ผมจะทำอะไรให้ดูครับ นี่ครับ พอกระโดดลงมา ตกปั๊บปั๊บ ว้าย ปุ๊บ ตกลงมาปุ๊บว้าย ไม่เป็นไรเลย สงสัยมันเกิดความผิดพลาดนิดหน่อย ไม่เป็นไร ไปต่อเลยก็แล้วกันยังจุดมุ่งหมาย เรา ฟึบฟึบ นี่ครับ ตำรวจนะครับ ตำรวจเหรอ ตำรวจนะครับ ตำรวจนะครับ ตำรวจ นะครับ ต่อยที่แรงมากเลยครับ รถก็กระเด็นครับ นี่ แต่ว่ากระเด็นไม่มากครับ นี่ครับ เอาละ นี่ครับ กระเด็นอยู่ครับ แต่ว่าก็พอใช้ได้นะครับ วันนี้ ก็ใช้ได้เลยทีเดียว ละ เป็นจุดมุ่งหมายแล้วครับ แต่ผมขอเปลี่ยนหน่อย เป็น ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ นี่ครับ เพราะว่าจะได้แสดงการสาธิตการไต่ตึกนะครับ นี่ The Flash สามารถไต่ตึกได้ครับ โอเคครับ ตามจริงเอาไว้คลิปหน้าผมจะสอนวิธี การบินนะครับ นี่ครับ เพราะว่าตอนนี้ไม่รู้เป็นอะไรครับ บินไม่ได้ นี่ โอเค ครับ สอนวิธี ครั้งหน้าก็แล้วกันนะครับ จะสอนวิธีการบิน อ้าว เอาละครับ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ นี่ครับ ปึ๊บชุบ จบเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับ โอ เคครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ